อินทผลัม
อันนี้หน่วยสูงมัน
สูมันเดี๋ยวกินในเบิ้งเด้อ
หวานมันกินน้ำตาลเชื่อม
เสี่ยม
ใช่ล่ะยังมันเห็นมือ
เสี่ยมเนาะ
เออ เอากัดเบิ่งมันจะเป็นแนวใด
ดิบมัน
จังใด
หวานมากอย่างกับน้ำตาลเลย หวานจริง
ดิบมัน
อันนี้หน่วยดิบ เป็นยังไงกินให้เบิ่งกันนะ
จะกิน
กินให้เบิ่งกันนะเจ้าน่ะ
ๆอันนี้
มีความรู้สึกจังได
ใส่ก่อนใส่ก่อนใส่ที่กองเนี่ย
กรอบกรอบ
ใส่ที่กอง
นี่
นี่ลูกดิบนะจับปุ๊บ
ซ้ำซ้ำอีหยังซ้ำใหญ่กว่าเหรียญ
นิ้วโป้ง
เอ้ยซ้ำนี่โป่งพอดี เขาให้กัดเขาให้กินแบบใดเจ้าฮะ บ่มันบ่ลงดอก นี่เขาต้องกัดเครื่องก่อนเจ้ากินบ่ถือวิธี
เป็นหยัง
เขาต้องกัดเนี่ยนี่ กัดทั้งยาวกัดทั้งยาว
แข็งเข้า
ครับ
รู้ไหมว่าข้างๆ กินเวลาที่เยอะปั๊บเราจะหิวน้ำแล้ว
รวมเงินอีก2 บาทกับเป็น50เด้อ
กินแต่ไอติมเบิด
ยายไป
ของยายแล้วซื้อ โลนึง
ให้อีก2 บาท
จ้า
ไปยังให้แม่
กินเบิ่ง
หยัง มันบ่แม่นแบบโง่
อัน
โอ้กินอุบลมาซะ